ดีค่ะ ชื่อเจริญขำเขียน อายุ 59 ปีค่ะ อาชีพแม่บ้านแรงบันดาลใจที่มาทำงานกระเป๋าคือว่า แม่ออกงานบ่อย แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องกระเป๋าที่จะใช้ บางครั้งเราก็หาสีที่ตรงกับชุดเราไม่ได้ พอดีก็เลยไปเห็นใน YouTube เขามีวิธีการสอนถักกระเป๋าจากเชือกร่ม ก็เลยหัดทำมาแล้วแม่ก็เอาที่เราชอบเนาะสีตามที่เราต้องการ พอไปงานอะไรเงี้ย มีคนเห็นเขาก็สนใจขอซื้อต่อ แม่ก็ขายไป ไปทีไรก็ขายได้ทุกครั้ง ขายได้ทุกครั้งก็เลย มานั่งทำให้เป็นกิจการทำมาได้ 6-7 ปีแล้วค่ะ แม่ก็จะมีเพจขาย เพจ Facebook กระเป๋าเชือกร่มคุณนายนุช งานของแม่ถามว่าแตกต่างจากคนอื่นไหม แตกต่าง ตรงที่กระเป๋าของแม่ส่วนมาก จะใช้หนังแท้ๆมาทำก้นกระเป๋า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เราก็จะสั่งมาใช้หนังแท้ๆทำกระเป๋าแม่ก็จะขายดีจะไม่ค่อยเหมือนกระเป๋าบ้านๆทั่วไป ถามว่า ราคาแพงไหม ราคาก็มีตั้งแต่เริ่มต้นก็500 400 ถึงหลักพัน แล้วแต่อุปกรณ์และรูปแบบของกระเป๋า ที่นำมาใช้ ลูกค้าจะมีหลายวัยนะคะ บางทีก็เป็นข้าราชการสูงวัย อายุ40 ขึ้นไป 50 60 ก็มี ส่วนมากก็จะมี ตะกร้าเนี่ยคนสูงอายุจะชอบ ไว้ไปวัดไปทำบุญไว้เป็นของขวัญปีใหม่ ก็ สั่งเข้ามาเยอะ เวลาในการทำแต่ละชิ้นงาน บางวันก็ 3-4 วันต่อชิ้นหนึ่ง บางวันก็วันสองวันก็เสร็จ แล้วแต่รูปแบบอะค่ะ แล้วแต่ลาย อย่างตะกร้านี่ก็ 3 วัน เพราะว่าเป็นงาน ละเอียด เราต้องพันโครงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ งานแม่จะมีแผ่นแข็งรองก้นด้วย เวลาใส่มันก็จะอยู่ อยากให้สินค้า handmade ตัวนี้ เป็นสินค้าที่ว่าใครๆก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุวัยรุ่น หลายๆวัย หลากหลาย สะดวกในการ ใช้ง่าย ราคาไม่แพง ขอบคุณค่ะ